โอเคครับผมก็กราบสวัสดีคนไทยทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Art PasouB อีกเช่นเคยนะครับผม ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีการลงคลิปใหม่ วันนี้เราจะทำเมนู ต้มแซ่บกระดูกอ่อนพี่น้อง ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเป็นกระดูกหมูนะครับผม คลิปนี้มีเคล็ดลับแน่นอน ไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ไปกันเลยครับ
A few moments later.
โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำเดี๋ยวเรามาแนะนำวัตถุดิบกันเลยครับผมว่ามีอะไรบ้าง กระดูกอ่อนหมูพี่น้อง ใช้กระดูกอ่อนนะครับ หอมแดงทุบแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับผม อันนี้กะบะขามเปียกพี่น้อง แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ส่วนเครื่องปรุงของเราก็จะมีผงนัว น้ำปลา บักนาว แล้วก็พริกป่นนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปดูวิธีทำกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ต้มกระดูกอ่อนหมูแล้วนะครับผม ใส่ช้อนลงไปด้วยนะครับ ซ้อนสั่นนี่แหละพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับในการต้มการตุ๋นนะครับ ใส่ช้อนลงไปเพื่อที่จะให้หมูมันนุ่มหมูมันเปื่อยพี่น้อง ใช้ไฟอ่อนนะครับ ปิดฝาไว้ ต้มไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
Two thousand years later.
โอเคครับ ต้มมาหนึ่งชั่วโมง พอดีเลย อันนี้เปลี่ยนน้ำไม่แล้วนะครับผม มันจะได้น้ำใสๆพี่น้อง มันจะไม่ได้น้ำขุ่น เอาช้อนออกก่อนพี่น้อง เอาช้อนออกเลยนะครับ เนื้อเราน่าจะเปื่อยดีแล้ว จากนั้นมะขามเปียก ใส่ลงไปต้มน้ำเลยพี่น้อง มะขามเปียกจะได้ความเปรี้ยวหวานนะครับ ความเปรี้ยวกับความหวานสิมาจากมะขามเปียก จากนั้นข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ไปเลยครับ ต้มทิ้งไว้อย่างนี้อีกสิบนาทีนะครับ เพื่อที่จะให้สมุนไพรที่เราใส่ไปเมื่อกี้มันหอมนะครับผม อีกสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
A few moments later.
โอเคครับ ครบสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงรสเลยครับผม ขาดบ่ได้คือเก่าพี่น้อง ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง ใส่น้ำปลานิดหน่อยพอ ตามด้วยพริกป่น แค่นี้พอ พริกเผ็ดพี่น้อง พริกผู้เฒ่าเฮ็ดให้พี่น้อง ผู้เฒ่าจากบ้านนอก เดี๋ยวขอซิมก่อนครับ อืม แซ่บ จากนั้นต้นหอมซอยกับหอมแดงทุบ ใส่ไปเลยพี่น้อง ดับไฟ ส่วนมะนาวใครจะบีบใส่ก็ตามใจเลยนะครับผม ใครชอบเปรี้ยวก็บีบใส่ไปเลยพี่น้อง เสร็จแล้วครับกับเมนูต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูพี่น้อง นี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับอ่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนเมื่อมีการลงคลิปใหม่ กดไลค์น้ำพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ